สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABALM Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่ด้วยกันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้ากันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 35 แล้วนะครับวันนี้ลุ้นของ 5 จอด้วยกันนะครับเพิ่มมา 2 จอนะแล้วก็จะมีเปิดกล่องฮาโลวีนด้วยนะครับ ไปไม่พูดเยอะไปเลยนะครับจอแรกครับ จอแรกคือจอนี้โอเคนะครับ แล้วเรามาดูของกันก่อน เผื่อมันได้ของดีๆ <laughs> ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะครับเผื่อมันได้เผื่อมันได้ โอเค รูนนะครับใบอะไรเนี่ย อันนี้เป็นคุมล็อกอินนะ ผมเพิ่งกดรับทุกตัวนะครับ โอเคครับจอแรกไม่มีอะไร เราก็ ไปเปิดฮาโลวีนทีละจอเลยดีกว่า ว่าลุ้นของให้เสร็จก่อน ลุ้นของให้เสร็จก่อนแล้วกัน ไม่เอาไปเลยแล้วกัน <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย ไป เปิดไปทีละจอแล้วกันนะครับ อันนี้ได้อีกรอบนึงนะไม่รู้ว่าได้กี่กล่องนะครับไปลุย โอ้โห แบบว่า <laughs> เละมาก น่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับรวมๆน่าจะเกือบ60กล่องนะตอนนี้ เฮ้ย60กล่องเลยนะเว้ย โอ้ my god เละนะจอแรก ไปจอที่2นะครับไม่เป็นไร ธรรมดาธรรมดา นะยังไม่ลุ้นของเลย <laughs> กดออกดันก่อนแหละไปดูนะครับ ไปดูตรงเมืองไอก็ได้ลุ้นที่เมืองไอก็ได้ ไม่น่ามีอะไรนะ หัว DM ก็คือไม่มีอะไรนั่นแหละนะครับ42ได้อีกได้อีกนะครับ โอ้โหได้เยอะเลยนะแต่ละตัวนี่ ขัดกา1 อันนะ โอ้โห my god น่าจะหมดแล้ว โอเค2ตัว ทำไมมันยับขนาดนี้ <laughs> มันยับเหลือเกิน ไปครับอดีตที่3ครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม อ้าว ตัวนี้ได้นิดเดียว ตัวนี้เหมือนผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณตีสองมันหลุดนะตอนนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ไปลุ้นกันต่อจอที่4ฮะ จอที่4ในหน้าไอเป็นตรงนี้ ตัวนี้น่าจะของเต็มนะ ของเต็ม 90% นะครับ มันอยู่หน้าดัน ใบ อะไร ไปลุ้นกันต่อนะครับ ตัวนี้น่าจะของเต็มใช่ไหม เราก็เปิด ให้เราขายของก่อนดีกว่านะครับ โอเคมา46 อัน น่าจะหมดนะครับ เพราะว่ามีที่ว่างเนาะ46 กล่องสำหรับตัวที่4 ไป ผลเงินหนึ่ง ขัดเสก โอ้โห ขัดเสกอันแรก ตั้งแต่เปิดมา โอ้ my god พระเจ้า มันไม่ได้แพงนะ แต่ออกยากที่ไหเลย <laughs> ออกยากมากแล้วมีคนเงินนะ ตัวนี้ได้ประดับ2ชิ้นถือว่า ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ โอเคนะครับ ผ่านไปจอสุดท้ายนะครับ จอ ID หลัก ID หลัก ID หลักนะครับ อันนี้ก็บอท130กัน เคลียร์ดันที่อยู่ในจดหมายนะ <laughs> เพราะว่าดันเยอะมาก ยังเคลียร์หมด บอลเขียวจากกล่อง 1M ก็ยังเคลียร์ไม่หมดครับ ช่วงนี้ก็เคลียร์ดันอย่างเดียวเลย ตัวนี้ก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะ 40 กว่ากล่องมั้ง ไม่แน่ใจ ทำไมเราไม่ได้เจาะข่าวเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย 130 คนอื่นเขา drop กัน เต็มเลย นั่นแหละครับ เราไม่ได้ครับ ไป เดี๋ยวแล้วเท่านี้แล้วกันนะครับ13กล่องแรก ไหนวับนะครับ11กล่องต่อมา เรียบร้อยนะครับ11กล่องต่อมาอีก ประดับสักชิ้นก็ไม่มี ใบสักใบก็ไม่โผล่6กล่องน่าจะหมดแล้วครับ หมดแล้ว เรียบร้อย วันนี้เป็นวันที่แบบแย่มากนะเอาจริง5 ID คือแย่มาก <laughs> จริงยับยับเลยครับของแล้วไม่มีสักชิ้นนะ ประดับก็ไม่ drop นะครับ ประดับก็ไม่มีเปิดประดับก็ไม่ได้ใบก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยมอไซค์ก็ไม่ได้สักคัน โอ้โหเป็นวันที่แย่มากนะไม่เป็นไรนะครับเราต้องสู้ต่อไปจนกว่ากิจกรรมจะหมดนะครับ ใบชุดต้องมาให้เราสักใบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาเปิดให้รุ่นใหม่วันพรุ่งนี้แต่วันนี้สวัสดีครับ